สวัสดีครับอยู่กับ NoteSecret อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะลงคลิปแบบรัวๆนะรัวแบบรัวๆไปเลยนะครับผม ก็บอสตัวที่ 4 ที่เราจะมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือแคซดอมนั่นเองนะครับผมเนื่องจากแคซดอมนี่แต่ผมว่าแคซดอมมันเล่น โอเคเนาะแต่ว่าแค่มันเสียเวลานิดนึงนะครับ เราต้องเล่นตาม mechanic นิดนึงนะครับผม โอเค ก็ตัวที่เราจะใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะหน้าตา โอเคก็แนะนำก่อนละกัน Mastery นะครับ Mastery นี่ เปลี่ยนแค่เวล50 เป็น skill หมู่นะครับ นอกนั้นเป็น 55 35 นะครับ เป็นไอ้นี่หมดเลย เป็น ป้องกันนะครับ นอกนั้นคือโจมตีหมดเลยนะครับผม เหมือนเดิม แค่เปลี่ยนจาก เวล50 เป็น skill หมู่แค่นั้นเองนะครับ เพราะเราต้องเน้น skill หมู่นิดนึงเนาะ แล้วก็ อัศวินนะครับ ตัวแรกที่ผมเอามาแทงนะครับ นั่นก็คือคารินนะครับ คารินแทงนี่ผมใส่เป็นเซต ไอ้นี่เลยนะครับผมเซตป้องกันเลยนะครับเพราะว่า เซตป้องกันเนี่ย จะทำให้คารินเนี่ยถึกที่สุดแล้วทั้งบล็อกทั้งป้องกันนะครับ ประดับก็เป็นประดับป้องกันเนาะต่างหูลิซเดียนะครับ แล้วถามว่าฮิวทันไหม ฮิวทันครับเพราะผมเร่งเอียนแทนเนาะให้เอียนมันฮิวให้ทันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัวต่อไป เอียนนะครับ เอียนแน่นอน เอียนต้องใส่เป็น เซตไอ้นี่นะครับ เซต เพิ่ม level skill นะครับ เพราะว่าแคทดอมเนี่ยตีแล้วติดพิษเนาะ เอียนผมก็จะใส่ประดับเป็น ผู้ครองมิตินะครับ2ชิ้น ก็คือลด cooldown 2ชิ้น แล้วก็เหนือชั้นชิ้นหนึ่งนะครับ เหนือชั้นนี่ใส่ให้มัน ulti ได้ไวที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ช่วยชีวิตคารินได้ทันนะครับ ให้มันมี ulti ได้ใช้อ่ะพูดง่ายๆนะครับผม แล้วก็ตัวสำคัญครับที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือยอนฮีนั่นเองนะครับ ยอนฮีผม เล่นเป็นเซต speed นะครับ แล้วก็ต่างหูเป็น ยอดมนุษย์สร้อยคอเป็นเหนือชั้นนะครับ เพื่อ boost ultimate เนาะให้ได้ใช้แบบอุกกาบาตได้บ่อยๆ แล้วก็ แหวนเป็นแหวนชาเลออสนะครับ ส่วน damage หลักก็แน่นอนครับพระเอกของเรานะครับผมเดลโลนนั่นเองนะครับ ไม่เคยได้ใช้ตัวอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้มีใช้ตัวอื่นแล้วแหละ เดลโลนก็จะเป็น damage หลักนะครับผม ก็ใส่เป็นยอดมนุษย์นะครับ แล้วก็ สร้อยคอกับแหวนนี่คือเป็นชาเลออสไม่ใช่เป็นอวาแลนนะครับ เพราะว่าสร้อยคอเหนือชั้นนี่โยนไปให้เอียนใส่นะครับ ประมาณนี้เนาะ สัตว์เลี้ยง ก็จะใช้สัตว์เลี้ยงยอดฮิตนะครับที่ควรใช้นะครับ นั่นก็คือ ลาเชลนั่นเองนะครับผมเนื่องจาก ลาเชลนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงสายโจมตี และมีอมตะ แล้วก็มีลด cooldown ด้วยโอ้โหแบบครบเครื่องที่สุดแล้วลาเชลเนี่ย ในบอสตัวนี้นะครับ ก็ต้องเล่นตาม mechanic นิดนึงละกัน โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผม มาถึงก็เดิน ให้บอสเกิดเข้า cutscene พอบอสเกิดมานะครับก็แทงตามปกติเลยครับ บอสจะตีก่อนหนึ่งทีแล้วก็มุด เอาหางทิ่ม ก็หลบ ไม่ต้องหลบก็ได้ แล้วก็จะมุดไปหาตัวไกล แล้วหลังจากนั้นจะ skill หมู่ครับอันนี้คือ phase ที่หนึ่ง ปั๊บแล้วเราก็ลากครับ หลบให้ดี phase ที่สองมันจะตีทีนึงเอาหางทิ่มนะครับแล้วก็ตีแบบ180องศา หลังจากนั้นจะเรียกนรกแห่งมดนะครับ นรกแห่งมดผมจะเรียกยืนแค่สองฝั่งนี้นะครับนี่เลยผมก็จะ ลากให้มาอยู่ข้างในสุดนะครับผมเอาคารินไปยืนข้างในเนาะให้เขา skill อะไรให้เสร็จนะครับแล้วก็เอาคารินมายืนรับ ข้างนอกนะครับเพื่อบอสเกิดมานะครับ ก็จะได้มาตีคารินต่อนะครับผมถ้าคือตัวอื่นยืนอยู่ใกล้บอสเนี่ยตัวอื่นจะกลายเป็นตัวแท้งนะครับตอนที่บอสโผล่มา ก็เสร็จ มันก็จะเข้าอยู่สู่ phase แรกนะครับผมตีหนึ่งทีทิ่มมุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดดไปหาตัวไกลนะครับ นี่แล้วก็ phase ที่สองครับผมตีหนึ่งทีทิ่มแล้วก็ตีตวัดใหญ่ๆ แล้วก็นรกแห่งมดครับอันนี้คือยอนทีมันใช้ ulti อะไรก็เรื่องของมันนะผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมขี้เกียจมานั่งกดเองนะครับก็เลยเล่นแบบนี้แหละเล่น auto ที่จริงถ้าไม่เล่น auto นี่ น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับ อันนี้เราก็เนี่ยครับพยายามเอาคารินมายืนให้ใกล้บอสที่สุดนะพอบอสโผล่มาก็เดินคารินเลยครับไอ้ลูกน้องจะตายไม่ตายก็ไม่เป็นไรฮะปล่อยมัน นี่เห็นไหมก็เริ่มฮิวแล้ว ก็ทิ่มหนึ่งที แล้วก็มุดหาตัวไกลครับ ก็ลากหลบนิดหน่อย แล้วก็เขย่าแผ่นดิน
I'll sing you a lullaby.
เขย่าแผ่นดินเสร็จก็เดินลากครับลากประมาณนี้เลยเนาะดูเอา
Good night.
เคยบอกแบบละเอียดไปแล้วนะ <laughs> นี่มาผ่านให้ดู นรกแห่งมดครับก็เดินชิดในครับเดินชิดในเดินกระตุกกระตุกรัวๆก็ได้ครับผมให้มันเปลี่ยนเป้าเนาะ แมงป่องก็มาครับก็ฮิวอะไรให้พร้อม คารินผมทนไหวนะ เนี่ยเรามีทั้งฮิวทั้งอะไร แล้วบอสเกิดมาก็รีบเดินเลยครับ นี่ทิมมาก็ไม่เป็นไรเรายังไม่เจ็บเรามีตัวฮิวสำรอง โดดหาตัวไกลเล่นอย่างนี้เลยครับผมซ้ำๆนะวนไปวนมา
Good night.
เขย่าแผ่นดิน
Lullaby.
แล้วเราก็ไม่ต้องลากมดไกลครับลากแค่นี้แหละลากไอ้นรกแห่งมดอะลูกน้องแมงป่องมันก็ลากอยู่แค่นี้ครับชิวๆเลย ปึ๊บนรกแห่งมดก็ไปอีกฝั่งหนึ่งคือสลับฝั่งครับเล่นกันอยู่แค่สองฝั่งเนี้ยพอแล้ว ไม่ต้องไปเล่นไหนไกลอันนี้คือคารินเราจะมีฮิวแล้วครับก็สบายครับ ให้มันตีไป นี้เรามีตัวช่วยนะ อันนี้คือเดลโลนห้าวนะครับ พอเดลโลนห้าวแล้วไง ก็ปล่อยไปนะ <laughs> โอ้ขี้เกียจเล่นนะ เกียจสลับตัวฮะเดลโลนโดนทิ่มตายไปครับไม่เป็นไรชิวๆชุบมาใหม่แล้วก็เดินหลบ ก็มันจะเล่นเหมือนเดิมครับเดินหลบเดินอะไรเหมือนเดิมเลย เขย่าแผ่นดินปั๊บ ที่จริงไม่ต้องเดินคารินก็ได้นะเนี่ยลืมไปว่าเดลโลนเป็นคนแทงอยู่ ปึ๊บตวัด ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็เข้านรกแห่งมดครับก็เดินมา ก็นั่นแหละแค่นั้นเอง เป็นการ reset การแทงไปในตัวนะครับถ้าคุณพลาดไปคุณก็ทนให้ไหว แล้วก็มา reset ในรอบใหม่นะครับผมนี่เอาคารินไปยืนนะ อันนี้เนี่ยต้องระวังแล้วพอบอสโดนผลักนี่ต้องระวังแล้วเผื่อแบบบอสเดลโลนแม่งเสือก blink ไปหา แมงป่องที่อยู่ไกล นี่โดนแรงนิดนึงครับ เพราะเราไม่ได้ลด damage เขาเนาะ ก็มุดไปหาตัวไกลอีกก็ชิวๆครับ เขย่าแผ่นดิน นานเดินลากครับตามปกติเลย ทิ่มห่างทิ่มก็หลบได้จะตีสองทีก็ยังหลบได้อยู่ดี หลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็แข่งมดก็เดินเดินชี้กำแพง แค่นั้นนะครับเปลี่ยนเป้าละ นี่จังหวะนี้คือคารินจะมีฮิวสำรองอยู่แล้วนะครับมีเงินมีถัง E อยู่แล้วนะ นี่ ulti ลงพอดีครับสวยๆ นี่ครับพอบอสเกิดมาก็วิ่งเลยครับ มุดตีตึ้มไม่เป็นไรชิวๆทิ่มปั๊บแล้วก็มุดไปหาตัวไกลครับ เราก็ลากหลบ แล้วก็เขย่าแผ่นดินนะครับ เป็นตัวบอสที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับเล่นให้เพื่อนบ่อยมากนะครับช่วงที่เล่นกันใหม่ๆนี่ แล้วก็ตีสองที แล้วโลกแห่งมดนะเราก็ลากหลบครับ แล้วก็นี่แหละพอเริ่มตีเริ่มอะไรแล้ว เราก็เอาคารินมายืนให้ใกล้บอสที่สุดฮะ นี่ ปั๊บ พอบอสเกิดมาก็วิ่งสวนบอสไปเลยครับ บอสก็มุดโพ สวยๆหางทิ่ม มุดหาตัวใกล้ นี่แล้วก็เขย่าแผ่นดินครับ แล้วก็เดินลากปกติเลยแบฮิลซะหน่อย ตีสองที แล้วก็นรกแห่งมดครับก็ทำเหมือนเดิมฮะทำจนผ่าน <laughs> ถ้าคุณพลาดหรือว่าคารินตายอะไรก็ลอง จัดการกับพวกสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะผมลองใช้ดู ใช้สัตว์เลี้ยงในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ หรือถ้าถึงไม่พอก็ลองแบบเปลี่ยน mastery เปลี่ยนอะไรดูนะครับเดี๋ยวโลนแท้งเอียะ เดี๋ยวโลนที่มันสนจริงๆนะชอบบิงไปนะครับ ที่บอกให้เปลี่ยน mastery ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบอสตัวนี้ไม่มีความโกรธนะไม่มีคลุ้มคลั่งนะเพราะฉะนั้นเรา เล่นแบบชิวๆได้เลยครับแต่ว่ามันจะเสียเวลานะ คือถ้าเราแบบ เน้นป้องกันมากเกินไปเราก็จะฆ่าลูกน้องไม่ทัน อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบริหาร mastery ให้ดีบริหาร damage ให้ดีนะครับ นี่อันนี้พอตีแล้วปุ๊บก็สลับไปเป็นคารินนะครับเมื่อกี้ฮะเดี๋ยวโลนมันห้าวนะ นี่ครับก็เอาคารินเดินออกมา เดี๋ยวโลนจะได้ไม่ซ่าอีกนะครับผม ลง ulti พอดีครับสบายๆเลย บอสเกิดก็วิ่งสวน บอสก็จะมุด แล้วก็ทิ่มบึ้ม แล้วก็หางทิ่มนะครับ แล้วก็มุดหาตัวใกล้ ก็ลากหนี นรกไอ้เขย่าแผ่นดินนะครับ ชิวๆ แล้วก็นรกแห่งมดฮะ ก็เนี่ยเล่นอยู่แค่นี้ผมอะสองฝั่งเนี่ยมุมแดงมุมน้ำเงินนะครับ <laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวา นี่ครับนะเรา มีฮิวสำรองนะครับ ฮิวแบบ เรื่อยๆ นี่ครับ ซึ่งตีสองทีมุดแล้วก็ตี ชิวๆครับรับไหวรับไหว แล้วก็มุดหาตัวไกลครับผม นี่ เดี่ยวแผ่นดิน ก็ลากตามปกติ ก็ฮิวซะหน่อย แล้วก็นรกแห่งมดครับ ไง นี่ครับ แล้วก็ ให้ปล่อยฆ่ากันไปนะฮะหรือเลือดจะลดก็ไม่เป็นไรครับ เรามีฮิวนะเรามีฮิว จังหวะนี้ตึ๊บ ลด damage บอสทันพอดีนะครับผม เบาเลย แต่ผมขี้เกียจเลือกเป้าเลือกอะไรนะเล่นชิวๆนะครับนี่ก็ลากหนีอ่ะ เดี๋ยวแผ่นดิน จะทำอะไรก็ทำไปแคทดอม นายหยุดข้าไม่อยู่ล็อก ทิมมาทิมแล้ว แล้วก็ที่วัด นรกแห่งมด นะครับ วนไป นี่ครับฮิวครับฮิวเรามีผู้ช่วยฮิวฮะสบายมาก นี่ค่ะบอสโผล่ครับ คารินเรายืนประจำตำแหน่งอยู่แล้วนะครับตำแหน่งแท้ง ห่างทิม พุทหาตัวใกล้ เขย่าแผ่นดิน แล้วก็เดินลากหลบหน่อย หางทิ่ม ตี2ที นรกแห่งมด ตายพอดีนะครับผมโอเคก็ จบไปนะครับสำหรับ
You. Why did you do this?
อะไรนะสำหรับแคทดอมนะครับผมโอเคก็
You're all being tricked.
ไป บทนี้มีบอส2ตัวนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อใน3แม่ครัวนะครับผม ซักคิวบัสทั้ง3ตัวนั่นเองนะครับโอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
I did
สวัสดีครับ
the right thing, didn't I? Thank you.